ผมก็เตือนหมดแล้วไทยอย่าเผา ไทยกบไว้เลยถ้าไทย
อ๋อ
ก็ไม่ยอมอยากตีเผา แล้วแต่
ครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ มา เพื่อนบ้านนะครับที่ทำนาไม่เคยไถ นะครับทั้งชีวิตเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาฟังเหตุผลของท่านให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งที่นาก็ติดกับสุดาฟาร์มนะครับพี่น้องคงจะเห็นถังน้ำนะครับ โน่นถังน้ำอยู่โน่นนะครับห่างกันแค่80 เมตร นะครับ ซึ่งท่านทำนาแบบละเอียดมากนะครับพี่น้องอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าการทำนาที่ละเอียดแบบนี้ ท่านไม่ได้ไถเลยนะครับแล้วก็ทั้งชีวิตไม่เคยเผา ตอซังไม่เคยเผาฟางเลย แล้วมาคุย รายละเอียดกับท่านดูนะครับ ครับคุณพ่อชื่ออะไร
จันทร์ศรีธรรมผม
พ่อจันทร์ศรีธรรม
ครับ อยู่บ้านน้องปิด ตำบลไผ่บึงอำเภอไผ่บึงครับจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ คือผมมาเห็นที่นาของพ่อนี่ทุกปีเลยนะครับพ่อไม่เคยไถแล้วก็ไม่เคยเผา
ครับไม่เคยไทยไม่เคยเผา เหยียบเอาเหยียบเอาปันเหยียบเอานี่แหละเอา
แต่ไม่ได้ เพราะว่าไถไม่ได้เนาะ
ไทยไม่ได้
ตอซังมันหนา แต่ผมชอบที่นาของพ่อคือดินนี่ดำสวยมากเลยเพราะว่า
ก็
ไม่เคยเผาทั้งชีวิตเลย
ไม่เคยเลย
ครับ
ทำแต่อยังงี้ตลอด
ทำคนเดียว
ทำคนเดียวอีกไม่มีใครช่วย
ที่นากี่ไร่
5 ไร่หนึ่งงาน
5 ไร่หนึ่งงาน เคยฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าอะไร
ไม่เคยฉีดเคยอะไรนะไม่รู้ <laughs> จักให้ฉีดละ กลัวนะยาไม่ฉีดหรอกอันตราย
ตอนนี้นาปรัง ปีนี้นี่ ใช้พันธุ์อะไร
เขาเรียกเขาพันธุ์อะไรนะเขาพทุมนะ
โอ้พันธุ์ปทุม
ไม่ได้ ใช้นาด
หอมหอมนะข้าวนี้หุงกินเหมือนใกล้ๆมะลิแล้วเนาะ
หอม ครับ มันกินได้นะมันไม่แข็ง
แต่เห็นเขาว่าใช้พันธุ์ในนั้นน่ะใช้นาดได้ผลผลิตเยอะทำไมไม่ลองดู
ใช้นาดเขาเอาไว้กินไม่ได้มันแข็ง
มันแข็งแล้วก็หุงไปมันไม่หอมไม่อะไร
ครับมันไม่หอมเอาไว้
แต่ก็ได้เยอะนะ
ได้เยอะ ได้เยอะกว่าปทุมอีก
ไร่หนึ่งก็
เกือบ 140 150นู่น
ครับ
140 50 ถุง
แต่ชาวบ้าน เอ๊ะทำไมเขาเผาในแถวนี้นะครับดูรอบๆเราเผาพ่อมีความรู้สึกยังไง
โอ้ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยข่าวเผานี่มันเป็นยังไงนี่
เสียดายนะผมเสียดายมากเลยเสียดายฟาง
เสียดาย เสียดายฟางนะ
อยากจะบดให้มันอยู่ใต้ดินเนาะ
บ ดไว้ให้มันเขามันดีนะ
ปีหนึ่งนี่เหมือนพ่อในปีหนึ่งประมาณ 4-5 ตันนะเฉพาะแต่เศษฟางลงรากมัน
ครับ นะประมาณนั้นแหละ
แต่คนที่เผานี่เสียดาย
เสียดายแทนนะ
แต่ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
เขาบอกว่า นี่อันนี้เขาบอกแล้วเอามาปั่นเอาไว้ ไม่ยอม
โน่นทางโน้นก็เขากำลังเผานะครับ แต่ผมสังเกตดูพ่อนี่ทำนาปรังละเอียดที่สุดเลย
<laughs>
ในหมู่บ้านสุดยอดละเอียดเลย
ก็ไม่รู้เลย ตามใจผมก็ถ้ายังไม่ละเอียดนะนี่นะ
บอกยังจะเอาให้ละเอียดกว่านี้อีก
ครับ แต่พวกบ้านพานพอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องทำมากมายหรอก ทำแค่นี้ก็ละเอียดหมดแล้ว
มองไปไม่เห็นตอซังเลย ไม่รู้มันจะ
<laughs>
ซับไปอยู่ที่ไหน ขนาดไม่ได้ไถนะนี่
ครับ
โอ้ ดีมากเลย นี่ผมอยากได้แบบนี้ แล้วก็ดำเป็นแถวดู ข้าวน่าจะสวย
สวย ถ้าดำเป็นแถวนี่ก็สวย
มันแตกกอดีเนาะ
ครับ
ดีแล้ว พ่อทำไม่ เขาเรียกว่านาอินทรีย์ ทำแล้วกินข้าวนาปรังนาเพียไว้ขาย
<laughs> เขาประหยัด
ประหยัดก็เลี้ยงครอบครัว
เขาได้แพงกับเขา ใครเท่านั้นแหละ
เลี้ยงครอบครัวสบาย
ครับ
พ่อลองสิ่งที่เป็นประโยชน์ว่า พูดยังไงไม่อยากให้ชาวบ้านทำนา ไม่ต้องเผา ไม่ต้องอะไรเพื่อลูกหลานของเราอะไรเงี้ย
ผมก็เตือนหมดแล้ว ถ้าอย่าเผา ไถกลบไว้เลย ถ้าไถก็ไม่ยอม อยากตีเผาเผา แล้วแต่ แต่ใจผมไม่ทำหรอกงั้น
เพราะว่าไม่เคยเผาทุกปีเนาะ ครับ ทำจนชินหมด
นาปีนา นี่นาปรังผมก็ไม่เผาหรอก เอาไว้เป็นปุ๋ยนะ
ครับ ผมเห็นเผาผมก็เสียดายนะ
เสียดายนะ นี่เผานี่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก
ยิ่งเผาเสร็จนี่แห้งๆ ลมมาปลิวไปหมด
ครับ
ก็ได้สัมภาษณ์คุณพ่อ ขอโทษ คุณพ่อชื่ออะไรนะ อีกไหม
จันทร์ศรีธรรมผม
พ่อจันทร์ศรีธรรม
ครับ
คุณพ่อจันทร์ศรีธรรมนะครับ ทำนาทั้งชีวิตท่านไม่เคยเผา แล้วก็ไม่เคยไถ ใช้วิธีเหยียบ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูอุปกรณ์ของท่านดูนะครับ อุปกรณ์ว่าท่านใช้อะไรไม่เผา
ดูก่อน
นี่แหละครับ อุปกรณ์ของท่านนะครับ ซื้อมา 3,000 บาท ขับรถเต๊กๆ แบบนั่งลาก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเหยียบตอซังลงเลย
เหยียบลงเลย
เหยียบลงเลย กี่รอบ เหยียบให้ได้ดีขนาดนี้
ประมาณ สามรอบก็พอแล้ว
สามรอบก็พอ สามรอบตอซังหายเลย
ครับ
อ๋อ เนาะ เรื่องอะไรจะไปเผาเนาะ ได้แบบนี้ <laughs> สุดยอดเลย ท่านทำนาละเอียดมาก ขนาดละเอียดขนาดนี้ท่านว่ายังไม่พอใจจะเอาอีก หากว่าทำต่อเนื่องกันนี่ได้ไหม ปีละสามรอบสี่รอบ
ถ้านามาอย่างนี้พอดีพอดีทำได้หมดเลย
เอา ก็ขอขอบคุณพ่อแล้วครับ
ครับ
นี่แหละครับ ก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงสุดาฟาร์มนะครับ พี่น้อง ทำนาปรังเขาทำเสร็จแล้วนะครับ แต่สุดาฟาร์มเอาไว้ดำนะครับ เพราะว่าเราได้คัดเลือกพันธุ์กล้ามาใหม่ อันนี้ใช้พันธุ์ปทุมนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องคอยดูว่าข้าวแปลงนี้สวยขนาดไหนนะครับ ซึ่งเป็นการทำนาที่ไม่เคยไถ ไม่เคยเผาทั้งชีวิตนะครับ ตามที่เจ้าของที่นาได้เล่ารายละเอียดให้ฟังแล้วนะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ ถ้ามีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเกษตรก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้ดูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ